อยู่บนดาดฟ้า อยู่บนดาดฟ้า ไอ้เหี้ยทนายกูหายวะ
พัน
ไปไหนวะ
โอ้โหอย่างแรง
เดี๋ยวฮอแบบ
มา
กล่องนี้กล่องนี้สองตัว
โดนตันอยู่ น็อกสอง
กูตายปะกูกดซีเหรอ มีคนมาลงบ้านกู
โอเคช่วยเจมส์ก่อน ทางไปเจมส์ตัวอยู่ไหน
มีอยู่ข้างล่างอีกตัวนึงอ๋อนั่นเพื่อนเรา
กู
หายวะ ตายเลย
นี่โคตรเท่
แต่ในไม้อะครับ
เฮ้ยไปเอานี่กันดิแถวนี้กันดิอันนี้มานี่ในเมืองนี้มีนี่ไงแถวนี้
ออดิตี้
ตามมา
เพื่อนเนี่ย
ขับรถไล่แม่งเลยได้นะ นำไปเลย
แม่รถแรงยังอ่ะ
เสียงอย่างแรงอ่ะรถอ่ะเนี่ยที่เขียวที่เขียว
นี่ในบ้านเกมในบ้านนี้ ป่วยไรสัตว์
โดดมาตัวนึงโดดมาตัวนึง น็อกตาย เฮ้ยมีคนยิงคนยิง
เฮ้ยม
คนยิงี
ไหนอะ
ไปไหนไอ้สัตว์ เฮ้ยฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมา
ตั้ง
ห้าวเหรอฮะน็อกไปดิ เฮ้ยดันเลยเหรอเออมึงคิดไปเลยก็ได้เดี๋ยวกูลองให้ฟ้าตามไปก็ได้เจมอ่ะตามไปเจมไปเลยเจมรอก่อนเจม
ชั้นสองชั้นสอง
รอก่อนรอหลังไปแพงก่อนฟ้าตามไป หลังตามไปเอาเลยก็ได้นะสองคนแล้วอ่ะ ไหวแล้วมั้ง
โอ้เย็ดแม่หลีกก่อนเลยบล็อกกู
อุ้ยเฮียลูกสอง
ซองเย็ดแม่ หลีกก่อนเลยแตกหมดปะเนี่ย
ดาวตัวหนึ่งนะ
เย็ดแม่
หมดโหมาช้าไปว่ะกูเดินมาไอ้ที่อ่ะไม่ทันกูรอเนี่ยนะรีบมา
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะฟอร์มไปไหนอ่ะ
ฝีมือตกอ่ะ 911
เจมอ่ะไอเจมอ่ะฟอร์มเป็นไงนี่ดูลูกศิษย์
แม่
เดี๋ยวกูไปเอาฮอก่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ดีนน
น็อก
มาร์คเลย
นี่อยู่เนี่ย เดี๋ยว UAV ก่อน ตัวเดียวไปเลยข้ามเลยมันอยู่ตัวเดียวเว้ยเพื่อนมันอยู่ไกลเพื่อนมันอยู่ข้างบนเห็นปะน่ะเพื่อนมันอยู่ข้างบน เฮ้ยไอ้ฟ้ามาเนี่ยฟ้ามาเนี่ยมาฮอดูฮอดันมัน ครึ่งหลอดได้อยู่
ไหนอะ
ขวาเห็นปะขวา
เสร็จแล้ว
ก็แตกก็แตกก็แตก ไอ้เหี้ยยิงกูตกใจหมดในบ้านในบ้าน ในบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยมันมีสองตัวตอนแรกอะ
มีระเบิดปะยัดดิ
อ๋อเหี้ยไม่เข้า หาย
หาย
ไอ้เหี้ยแล้วจอดฮอข้างบนเอาไงวะเนี่ย <laughs> สวย จอดฮอสวยจริงๆไปไหนดีอะแต่ตอนแรกไม่อยู่ตรงเนี้ยสองตัวแบบเป๊ะๆเลยนะเว้ยตอนขับฮอมา
กดออก
กดออกเลยไอ้เหี้ยโดนดันมันกดออกเลยอะบ้าปะไปเอาบอตตี้อะ เฮ้ยใกล้เลย
ใกล้เลย
ไปมันขับรถเหรอ ไปนู่นแล้ว
มีรถไว้ด้านขวา
ไม่ใช่
มันขับรถอ่ะเออนั่น
เนี่ยหลังเนี่ยเห็นปะ
เออมันขับรถวะ
แหละคันนั้นแหละคันนั้นแหละ เนี่ยอยู่นี่นี่
ไหนแล้วน่ะไอ้เหี้ย
จอด
เฮ้ยเห็นด้วย
ครบตี้เลย
มีโล่ตัวนึง
พอแตกตรงนึง
ดาวหนึ่ง
พอแตกเออ
ดาวสอง
ตัวท้ายเอ้ยมาโดนหลังมาโดนหลังหมดแล้วตีนั่นอ่ะนี่อยู่นี่
ตาย
ตัวหลังติ๊กแดงนะติ๊กแดงขวา
ต่อแตกหนึ่ง
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้อมขวานะ
ตายหนึ่งตายเลย
นั่งรถสี่คนปะ
อ๋อ
เฮ้ยกูโดนหลังยิงว่ะโดน
เอ๊ะ
ติ๊กติ๊กติ๊ก
จากฝั่งนู้นอ่ะ
เห็นแล้ว
เออไปดูให้
นู่นเนี่ย
ข้างบนนี้หมดยังอ่ะ
ยืนไว้นะ
น็อก
หรือยัง
ยืนไว้นะ
น็อกละ
มันทะลุวะถ้ากูปล่อยแอร์สไตล์ไป
มันน่าจะคานเข้าไปแล้วมั้ง
โอ้มันที่สัตว์
ในบ้านนั่นแหละไอ้โกดังเก่าอะที่โกดังที่เราไปดัน รับหน่อยรับหน่อย
ไปไหนมั้งเลยดิ
แถวนี้ก็ได้ จอดก่อนจอดดูก่อนอย่าจอดตรงนี้ก่อน ไอ้ไปซื้อ UAV ไปเจมส์6,900อ่ะ
ได้ยินเสียงปืนจากไหนวะ
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง ตีหนึ่งยิงฟรีอ่ะฟรีหันตู้ดู
นี่ไง ดาวหนึ่ง sniper elite กูอะ ตาย
ตายวะ
เอ้าเฮียล่วงหมดเลย มันโดนใครยิงวะ นี่หลังรถหลังรถหลังรถ
ไอ้มาร์คเลย
เห็นละ
แอร์ไตแอร์ไต แอร์ไตมึงอ่ะเอาขับแล้วไอ้เหี้ยอย่าลงนะอย่าลงนะ
ลงมาแล้ว
ไม่เป็นไร เจมลงไปซื้อ UAV หน่อย เดี๋ยว
ตั้งมาเลย
6,900มึงมี 6,900ไอ้สัตว์
เฮ้ยกูมีด้วย
โอ้โห
ปิ้ว
ระวังตีบนเขายิงเรานะเรายิงนานเปิดเลยเปิดเลย ไอ้เหี้ยไม่มีหรอปะขับรถปะ
ไม่มีเลยวะเฮีย โอ้โห โอ้ยไกลยังวะ
แล้วไกลมาก
แลนไกลวะเอ้ยหน้าเลย
ลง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  นี่ไงตีนั่นแหละเฮ้ยเยอะเยอะเยอะตีนี่เยอะ
หน้าเลย
ขึ้นข้างบนได้ขึ้นก่อน ขึ้นนี่ขึ้นตามมาขึ้นตามมา
รถ
อยู่เนี้ย
มันจอดฝั่ง ก่อแตกหนึ่ง
โถ่เอ้ยไปแล้ว
หลังรถยิงได้
เขาแตก ผ่าพ้นไปแล้วขึ้นนี่ไป ขึ้นนี่ก่อนได้ยิงอยู่
ซ้ายมีอยู่ข้าง
รถมันจอดรถมันจอดไปแล้วไปแล้ว
รถมาขยับ
ตรงนี้มี
แล้ว
อย่ายืนนานนะเพื่อน
ก็แตก
ตรงนี้มีใกล้ใกล้
ไม่แตก ก็แตกก็แตกก็แตก
เจ็บ
ดาวหนึ่ง
แก๊สแก๊สแก๊ส
หลังคานะ
แก๊สแก๊สแก๊ส
เดี๋ยวเราโดดได้ไปเลย
นี่ไง
อย่ายืนนานนะเพื่อน
หนักเลย
สวย
มันวิ่งไปช็อปนี่หว่า
มันมีตัววิ่งหนีโซนอยู่อะ
ในบ้านในบ้าน
เตรียม
แถวเนี้ยนี่
เฮ้ยกล่องกระสุน กล่องกระสุน แล้วเราเตรียมร่อนไป นี่ไงนี่ไง ล็อก
ร่อนร่อนร่อน
ร่อนละ เนี่ยรอยิงขวารอยิงขวา
ลวงหนึ่งช่วยหน่อยช่วยขวาหน่อย
ล่วงหนึ่ง
ไหว
หมดปะ
เลยตัวหมวกคาร์บอยอ่ะ
คาร์บอยแตกแล้ว เฮ้ยโดน UAV ว่ะกูเก็บโค้ดก่อน
เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ปะ
ขึ้นนี่ขึ้นนี่เจมส์ เนี่ยมันตัดขวาเนี่ยปะเนี่ยแถวเนี้ย เนี่ยขึ้นนี่ขึ้นนี่เช็คด้วยนะเว้ยในบ้านอะ
เคลียร์บ้านนี้ก่อนไหมล่ะ
ปอออกมาเลยแต่บ้านมันเตี้ยเฮ้ยนี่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 ไปไปไปนี่นี่นี่ขึ้นมาระวังขวาด้วย เนี่ยบ้านเนี้ยมีบ้านเนี้ย ขวาน่าจะสองตีมั้ง เฮ้ยหอคอยมีหอคอยมี หอคอยเนี่ย
ยิงกูมาละ
น็อกหนึ่งหอคอย โดนอยู่หลังคาหลังคาขวา มันจะไปช่วยเพื่อนเฮ้ยเราอยู่แถวนี้แหละรอดักวงก่อนเตรียมยิงหอคอยนะเว้ยมันจะขึ้น โดดเหรอไอ้เจม
มันลงมาละมันโดดละ
โดดโดดโดด
โอเคโอเค เนี่ยรอดักนะ ดักติ๊กเนี่ยมันออกได้สองทางติ๊กเขียวกับติ๊กแดง
เฮ้ยล่าง ต่อแตก
ดาวดาว
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
เข้าบ้านไปอ่ะ ปลามันปลาระเบิดมาจากทางนั้นอ่ะ ไอ้ฟ้าดูไปกูดูซ้ายอยู่ เล่นมึงเล่นตีนี้ให้หมดเลยนี่อยู่หลังหินหลังหิน ตายตายตาย เก็บเกาะเก็บเกาะไอ้ฟ้าเก็บเกาะเลย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ตีนี้ตีนี้วิ่งละตีนี้วิ่งละ น้องหนึ่ง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่เห็นเหี้ยเลยเหรอวะ
กำลังขึ้นไปช่วย
คนไทยคนไทยเจ็บอยู่ หมด
สวย
อยากเก็บของก็อยู่บ้านนี้บ้านนี้ที่ท้าย33นะเว้ย ไอ้ฟ้าดอกกระสุนยาให้หน่อยเดี๋ยวมีปะกูเหลือ30เองอะ
มี
เอานะ
เห็นแล้ว
พอ ใจเย็นนะเล่นใจเย็น
อยู่ในบ้านหน้าต่าง
กำลังชิดกำลังชิด
หลังปืนมัน
โทฟี่ข้างบนดันขึ้นไม่ได้ดันขึ้นไม่ได้เล่นรอบนอกเอาเล่นรอบนอกเอาอย่าดันอย่าดัน
ร่วงหนึ่ง
ตัวท้ายตัวท้ายหรือตัวท้าย
บนเหรอ
ใจเย็นใจเย็นปั๊มก่อน
เจมมาเจม
กูชุบได้กูชุบได้
เจมขึ้นเจม
ก็แตกก็แตก ตายแล้ว
โอ้โห
อ้าวไอ้ฟ้ากันเดินได้
<laughs> โคตรมัน M13